มาดังไฟทุกคนค่อยๆไปบ้านหางค่อยได้เห็นแสงทุกคนเลยค่อยสิปิดโคมแล้วหนังอยู่กลางกลางหมู่บ้านนี่โอ้โอ้ทุกคนเลยกลับที่พักก่อนทุกคนเลยกลับที่พักก่อน หังไฟก่อนทุกคนเลยหนังไฟก่อน,นกลับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมุสุคุโคทอน,นที่กามาติดตามมาสมสำหรับคลิปนี้ก็พลอวาวาสิออกมานอนอยู่บ้านหางทุกคนรอบที่สองพอมาน,นอนกักบังนะว่ามันมีพเพลือกันแทนนะ ในบ้านหางน,นนะเพราะว่าเมื่อนั้นคอยเอามานอนล่ะนี่ยินแต่เสียงตีนแต่ว่าคอยไปได้ถ่ายให้พี่น้องเบิง้งล่ะรอบนี้คอยสีเอามานอนคอยสิถ่ายให้เบิ้งนะคอยเดินทางามากอะประมาณสามโมงทุกคนก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองสามโมงไปตอนนี้ห้าโมงห้าโมงประมาณสี่สิบปายแล้วทุกคนเหลิอมืดเดี๋ยวละเพราะว่าอยู่ป่าเด้ก็สเอามานอนถ่ายบรรยากาศให้เบิง้ยงยามแมลงทุกคน แต่ว่าเมื่อน,นี้ค่อยว่าจีบ่ได้นอนอยูทูบทุกคน,นยอยู่บ้านหางนั่นนะค่อยว่าสีนอนอยู่เทิแถวเนาะสีกลางปีนอนอยู่เนะาะว่แล้วก็จอบเบิ้งว่ามันเป็นพิเลอกันแท้นะเพราะว่าค่อยกับฆ่าใจอยมเมื่อน,นั้นนะก็เลยกลับเอามาอีกรอบสองทุกคนเลยปะ่ะเดี๋ยวมาลุ้นน้ากันค่อยกับสีหาบนนอนแถวนอะนอี่แหละครับขันมาทุกคนเลย ก็ถือมากอะมีแต่พายเนี่ยเพราะว่าสีเอามาทางบอลยูเนาะนะตะเวนแสงข้างหลังเนาะเห็นบ่มันกะตกดินละตอนนี้กำลังเข้ามาเป็นทางเข้ามาค่อยเห็นบ้านห้างเลยโอ้ลมลมหนาวได้เมื่อวานนี่นะจะค่อยสิจังหนาวหรือว่าจังย่านก็ได้ คำมาเราไปเป็นขนมสั้นยิกๆแต่ทุกคนจักเป็นยันมือไนปนแล้วอะมือก็สั้นโอ้เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งทางหน้าในะน่น,น้าทุกคนคอยเห็นอยู่หลังบ้านหลังตู้ปบเลยนะแต่บ้านคอยแหละสิเอิ้นมาตู้เพราะมันเป็นหลังแบบมีใหญ่ไปเลย ยังบมดตัวเป็นเอิ้นมาบ้านได้นะหนุ่ยกำลังสี่หกโมงทุกคนเลยเดี๋ยวเข้าไปถ่ายบรรยากาศเุิ่นก็จะคนเดียวพอจังอ้อมาหาบนนอนแถวนี้แหละหาบนนอนแถวนี้้วก็ดังไฟเฮ็ด กินนะพอยานมันคั่เอากับสีสฟาวฮหดกินไปเอากลังยางเอาแล้วทุกคนยางเอาบุบาล มืดสัน้นจักเป็นแนวไดเดี๋ยวสิทายบรรยากาศในเบิ่งก่อนทุกคนทำคำละเดี๋ยวจักหน่อยฮาับสิได้งอเนาะงอไปหาบนนอนนี่นาทุกคนโ่้จักเป็นยังวะ <c ười> ออกมารอบนี้รู้สึกว่ามืดสั้นๆทุกคนเลยคือเป็นแบบใจเต้นตุบๆๆเสียวะ คือรอบก้อนคือธรรมดาอย่างนี้ทุกคนเลยมันแ,แบบรอบก้อนมันยังบบหูยังนะบแทได้เคยพอได้ละเฮาได้ยินเฮาได้ยินเสียงย่างแล้วมือน,นั้นละเฮามารอบสองแล้วเป็นหูซึกแบบจะเป็นแบบหัวใจเต้นไปไหวแบบตุ๊บๆๆใชคือมันจักมันแนั้นมันบอบมีทุกทุกคนเนาะทุกคนเลยขำเฮาขำเฮาแล้วแบบขำแล้วคือว่าไหวเฮาไหวเฮาเท่าไร โอ้มือสั้นเว้ยจับกองนี่ก็ดีเลยเสียง,งแมงม้หอมอิงๆเลยมาเมื่อก่อนนะค่อยมานอน,นหลังนี้แหละทุกคนเลยน่าหินเสียงตีนยางกาย่ยกายแท่งโวเทงนะถ้าชอบมึงมาแลกสิม,มีหมาจอกใหม่ทุกคนเลยเมื่อก่อนนะอี่ทางเข้ามาเลยมาจอกหอมมันอ้อมาจนหอดตูบนะ เนี่ยมือก้อนค่อยเบิ่งข้าวในท่อทัดกับทุกคนเลยเห็นมาจอกครบคนเลยค่อยกับจอกเอเนอร์เลยมันแรงนะยันในสุ่มไฟขึ้นนะเพราะว่าบางที่มันบ่ยานคนนะนะมันยังครบคนนะคาดว่ามันแนวลกมากมันในระดับห้าหกตัวมาจอกนี่มันสิมากมากแบบเป็นฟูงไงนะมันเอามาลากินกันขึ้นได้มาโอ้มืดเข้าปิงๆแลวทุกคนเลยเป็นแบบ vì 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 quá cả tin nhắn oan oak của lắm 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 จะเป็นล่มเหรอ嘛เสียงกระตุกกระตุกตกทุกคนเลยมันน่าจะเป็นล่มฮะหญ้ามันบสวสดเอาอไปหาผู้เปลี่ยนนอนแล้วทุกคนเขากันยังประเทเอดกินจั๊บมืดคักเลยทุกคนเลยถ่ายกับห็นอย่างเลยเดี๋ยวเปิดแฟชก็นี่เปิดแฟชโอ้โทรศัพท์ค่อยถ่ายกันขึ้นบ่ได้นะมืดเลย เสียลสีมาเอ็ดมองนอนมองนี่แล้วทุกคนนะผู้ปีอยู่นี่อ๋ทุกคนเลยในมงนอนอ่ะนะคอยทางไว้นี่แหละคอยกตสีได้เอาโคมเอามาก,ก่อนทุกคนเลยมันบ่ได้เพราะมันมืดแล้ว โคมนะขำม,มืดเลยโบเห็นหงเลยยังเอาน่อนทุกคนเลยห้างจากกัน,นั้นก็นบได้ไก่ไดย โอเคตอนนี้ค่อยกะไอ้ผู้ปี okay, แล้วแล้ะทุกคนเลยจะสีดึงสายขึ้นอีกจังน้อยนอ้อเพราะว่ามันต่ำพ่นะแล้ววันนี้ค่อยกะสีได้ด่างไฟอยู่มงนี่แหละดังดอื้อ

ไม่แล้วทุกคนนี่เป็นวันโกนธีหมสค้นเลยคกายดังไฟโอ้หมดทึ่กับว่าดังไฟอยู่ทึ่งเนี่ยคอยดังไฟแล้วแล้วทุกคนตัวนี้คอยกับนั่งสะพักโอ้เสียงเกียรตะโอทองอยู่โฮย คอยไปมิดเองที่เราแว่งเลยทุกคนในรอบนี้จกักเราแว่งหน้าแล้วหลังเลยมันล่มแล้วมันนี้นะมันจะเสียงใบไม้มันก็แขกก็แขกนะก็จะเอาไฟอ้อยแหละมันฮอนเลยอ่ะตอนนี้ค่อยกำลังต้มมีเนาะทุกคนเพราะว่าค่อยมากค่อยมากคำแล้วเนาะค่อยไม่ได้ไม่ได้หาหารกิน คอยก็เลยซื้อมีมานำทุกคนเนะี่ย่าตีต้มมีกินกับเพาะแล้วกัสีนอดเลยแบนอ่ะสุกแล้วเ๋ยวสีเอามีเอามาก,กินกับทุกคนเลยจับไปโทษแต่นย่ทุกคนเลยอยู่เข้า แปดโมงป่ายเลยชอบห้กินบ้องเสือต้มมี่สินะค่่ยมากขำพอ่ไข่อยงนี่บ้านหางก่อนมิดมิดแบบมิดแต่มีลมลนะนะลมไล่ลาย,ลายเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนทุกคนเนะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วจังมาท่าให้เบื้งนี้มาเนาะหินีน่ได้มัม ก,ก็กินข้าวกินน,น้ำก็แล้วลับนี้เดี๋ยวจุ้งนายก็ขอตัวนอนก่อนทุกคนเดีเ๋ยวไปลาพามาพบแล้วก,นนกน็นอนเลยขั้นว่ามันมีตัวเกิดขึ้นในบ้านห่างก็เดี๋ยวค่อยสิทายตรงเนาะไปนอนกอนตัว คนเอยตอนนี้เป็นเวลาประมาณเทงคืนแล้วทุกคนเทงคนืคนป่ายค่คอยตืดนล้มาดังไฟทุกคนค่อยๆอไปบ้านหางค่อ,คอยอะไเห็นแสงทุกคนเลยโอ้แสงผีโพกมาจักอั้นโอ้เดี๋ยวค่อยหันก้อนดูดทุกคนดจต แล้ตุมทุกคนแสงสีวแสงแดงค่อยลงทางมุ่งเ้็วนี่ค่อยไปในต้โ้มทุกคนเลย こどうん。<laughs> <laughs> ทงเลยอเด้โอ้คนอ่ะโอ้นางหัวเพาะเดี๋ยวอาไปบังก่อนที่ถแถวนี้แล้วมันก็น,นี่นะ่ะล้อตู้บลังนี้นะเสงยังไง Sẻng sơ tụi này nè oh. Muối muối lồng hôi lực cái thế này tụi con ơi Rồi mình bận con Cái chắp phá như thế này, này. รีบๆลงม,มานี่เลยโอ้โอ้ทุกคนดูค่อยลงมาห้ยแล้วแบบนี้นะไปเห็นทั้งหลังโอ้ oh, หนาวพอเด้ทุกคนเลย อ้ามันก็นี่นะค่อยเห็นยุพีโซนนี้แต่บัดน,นี้นะเห็นทางทางค่อยนอนเอ้ย พอเห็นแล้วทุกคนเลยแถวนี้แล้วมันก็นี่นะเอาแล้วคอยว่าคอยต้องในอ้อะไรทุกคนเลยเดี๋ยวคอยสิปีดโคมแล้วหนังอยู่กลาง ทางหมู่บ้านนี่มันโอมาาในผาค่อยฟันเลยเด่นแล้วมันเป็นจะเป็นพีโพอองมาทุกคน เองขึ้นแล้วมันพนอันี้มันน,าน่าจะอาหากินบ่เห็นเลยเพราะว่าค่อยหนังอยู่นี่นะโอ้ทุกคนเอาละค่อยกลับที่พักก่อนทุกคนกลับที่พักก่อน Ủa, này rồi rồi. Ủa, này Đang phai quá mọi người ơi. coi. ไฟค่อยหมดนะโมกันนี้นะควรจะต้องดับไฟก่อไว้ลุกๆทุกคนเลย มาแต่บ้านหางและดังไฟฮะทุกคนหด,ดังไฟลุกๆค่อยสิได้อาสิบโอเดนอนเลยทุกคนเลยค่อยอาศิได้ดังไฟแบบจุดแจ้งเลยนะมโอน,นี้นะตอนนี้ประมาณเชงขื้นอย่แหลคะค่อยอาศิบโอเดนอนเลยนอนมาได้เลยทุกคนเลยเพราะมันก็นี่ค่อยไปนะทางโฮยฝานะมันเป็นโฮยนะไปเลยมเม่งๆลงโฮย คอยลงไปห้วยน่ะกลับขึ้นมาปดเห็นอยู่ต้องพี่ทา้งมางมาไปฮา<ะ>วันนี้คอยกับสีไดัดงไฟวัน,นี้ไว้แล้วทุกคนท่านบ่ามันมีพิลลกเกิดขึ้นอีกคอยกับสิได้ถ่ายให้ทุกคนบิางอีกน,นะแต่ว่าคอยสิบ,บนอนแล้ว